และแล้วราชบุตร ได้สิ่งวิเศษ นั่นก็คือคราบผีเสื้อทอง จึงได้ ทะยานปีกบิน สู่ท้องฟ้า
เสียงกระปือกระพือปีก
กระปือ
ดังพับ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  เอาละครับท่านผู้ชมครับนะครับในช่วงนี้ นะครับจากทีมงานกล้วยหอมนะครับสายหนึ่ง นะครับพระเอก ประจำทีมงาน กับพระเอกกันกวี นะครับจาก กำลังศึกษาอยู่วิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ นะครับปีนี้เป็นปีที่3นะครับช่วงนี้นะครับกำลังไร่รำนะครับในชุดนะครับ ระบำนกนะครับ
ซึ่งเป็นการรำนะครับที่หาชมยากในเขตอีสานใต้มีคณะนี้คณะเดียวครับ
นี่ครับลิเกกล้วยหอมครับพยายาม หาสิ่งแปลกใหม่นะครับมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับเป็นลูกเป็นหลานสักคณะ น้ำใจไมตรีของพระคุณท่านเปรียบเสมือนมาลัยคล้องคอยกับลูกหลานเราชาวคณะครับ
องค์ราชบุตรเทวินที่อยู่ในคราบผีเสื้อทองณขณะนี้เขาได้สวมคราบผีเสื้อ ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า หมายมุ่งหน้าบินไปทางทิศบุรพา
หรือทิศลิงเลี้ย
ตามคำที่ เทวดาอารักษ์นั้นได้บอกเอาไว้ เมื่อไปแล้วจะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริง ติดตามชมครับผีเสื้อทองขนองรักจากทีมงานกล้วยหอมบรรจงศิลป์ นะครับวันนี้นะครับรวมทั้งสายหนึ่งสายสอง ศิลปินนะครับ
และสายเหลือง ปกติท่านจะเคยเห็นนะครับการร่ายรำอัศวลีลาครับ แต่เราชาวคณะครับต้องการความแปลกใหม่ท่านผู้ชมครับนี่คือการร่ายรำ รำนกครับหรือรำวิหก ทยานฟ้า
เชิญ ติดตามชมครับและแล้วเจ้าผีเสื้อทอง มุ่งหน้านะครับสู่ทิศบุรพา หมายที่จะเจอเนื้อคู่
ชาตินี้